สวยเลยภาพนี้สวยจริงๆนะ
กินมุดน้ำกินที่
กลัวมันอิ่มมันจะไปดีกว่าทีเนี้ย
ใกล้ตาย
นั่นละ
ครับไก่เป็นแห้ง
เรียบร้อย เรียบร้อย พอป้าเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ประมาณเกือบ2 เมตร
ตอนนั้นเราไปทำอะไรถึงเห็นนะครับ
ก็ มันจะ คือเราเดินผ่านทางนี้แล้วมันตกใจมันก็จะ มีน้ำเคลื่อนไหวผิดปกติ พวก สภาพแวดล้อมมันเคลื่อนไหวไง
อืม
คือปกติมันก็จะมีปลาธรรมดานี่มัน เคลื่อนไหวแรงกว่าปลา
อืม
ก็เลยสงสัยก็เลยเฝ้าติดตามว่ามัน